สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสาน Channel มาแล้วครับมื้อนี้พาพี่น้องมา ย่างเล่นในหัวในสวนอีกคือเก่านะครับพี่น้องครับมื้อนี้มาสิพาพี่น้องมา เก็บดอก ฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็พามาเบิง ต้นฝรั่งกิมจู ตอนนี้เวลา4 โมงแลงนะครับเด้อ บ่าย4 โมงเย็นนะครับพี่น้องครับ บ่าย4 โมงเย็น ย่างเหรียญในหัวในสวนสละครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับว่ามีเพียอ่อนขึ้นต้นบ่ มีเพียแป้งบ่ ตัวใดพอเด็ดยอดเฮาก็เด็ดนะครับพี่น้องครับเด็ดยอดด้วยนะครับ ตัวใดพอห่อเฮาก็ห่อเพราะว่ามันใหญ่บ่พร้อมกันนะครับพี่น้องครับ พามาเด็ดยอดนะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ เด็ดยอดออกด้วย ทำการเด็ดยอดให้แตกทรงพุ่มนะครับพี่น้องครับ เวลาเฮาเด็ดยอด พี่น้องสังเกตเบิ่งที่แรกมันขึ้นมายอดเดียวนะครับ พอผมเด็ดยอดปุ๊บมันก็จะแตกออก2กิ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกกิ่งนะครับเนาะ เนี่ยพี่น้อง เวลาเด็ดมันก็จะแตกออกนะครับแตกกิ่งใหม่ออกแล้วก็ออกดอกนะครับ อยู่จังสี่แหละนะพี่น้องครับฝรั่งกิมจูปลูกง่าย ดูแลง่ายครับพี่น้องครับ ดอกออกมาหลายๆจังสี่เฮากะ เก็บถิ่มน้ำนะครับเฉพาะดอกช่วงปลายเฮาก็อย่าไปเอามันเถาะพี่น้องครับต้นมันยังน้อยอยู่ ก็เอาแค่2ลูก3ลูกนะครับสำหรับลูก อวบๆอึมๆนะครับเนาะ นะครับเอาลูกช่วงเงาเนี่ยมันจังโตนะครับ นี่พามาเบิ่งนี่ครับเอาไว้2ลูกนะครับเด้อตอนนี้ห่อไปแล้ว2ลูกนะครับเนี่ย กะไอ้ส่วนที่เหลือนี่ถ้าย่อยเกิดมาน้ำหลังก็สร้างมันต้นมันใหญ่ไปน้ำนะครับ เข้าก็ไว้ได้นะครับพี่น้องครับ คือลูกนี่ครับพี่น้องครับเป็นจุดๆจ้ำๆเนื่องจาก เพียอ่อนนะครับดูดกินน้ำเลี้ยง นะครับ เข้าก็อย่าไว้นะครับอย่าเอา เด็ดทิ้งนะครับผมเคยไว้แล้วครับพี่น้องครับบ่งามนะครับเด้ออย่าไว้เด้อ ก็วันนี้ก็จะมาเด็ดยอดด้วยนะครับเนาะเด็ดยอดเพื่อที่จะ สร้างทรงพุ่มนะครับเนาะ เด็ดยอดสร้างทรงพุ่มนะครับเด้อ นี่ครับ เป็นกลเม็ดเป็นเทคนิคต่างๆนานาครับพี่น้องครับในหัวในสวนเฮา อยู่ในหัวในสวน อยู่ยังไงให้มีความสุข ครับ สังเกตเบิ่งงานนี่ครับพี่น้องครับที่แรก เป็นกิ่งเดียวยาวออกมาหอดผีเบ้าธาตุเด็ด นับ3ยอด3ใบแนวนี้แล้วก็เด็ดนะครับ พอเด็ดปุ๊บแตกยอดใหม่ออกมา2ยอดนะครับแตกยอดใหม่ออกมา2ยอด ที่นี่ก็จะให้ดอกนะครับพี่น้องครับให้ดอกให้ผลผลิตออกมานำ เราก็ทำการเด็ดออกอีกนะครับ เด็ดเพื่อเอาผลผลิตนะครับทีนี้เด็ดเพื่อเอาผลผลิตนะครับ ก็จะแตกตายอดขึ้นมาอีกคือเก่านะครับ2ยอด2ยอดตีคู่แขนงขึ้นมาอีกคือเก่านะครับเนาะ นะครับนี่นะครับนะ ผู้ท่านผู้คนว่าโอ้ยบ่าวทัดเด็ดดูแถมันสิใหญ่บ่นะครับ บ่เด็ดดูมันก็ต้นสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับยาวออกขี้เลียดขี้เลียดออกคือซื้อบ่เป็นทรงพุ่มนะครับ เราต้องเด็ดยอดนะครับเพื่อที่จะสร้างทรงพุ่ม นี่ครับต้นใหญ่ คันเด็ดยอดดูตัวดูแนวนี้มันก็จะเป็นทรงพุ่มแนวนี้ครับพี่น้องครับออกมาหลายหน่วยหลายแขนงหลายตายอดหลายตาดอกนะครับเด้อ นะครับพี่น้องครับเด็ดได้เด็ดเลยเนี่ย เห็นบ่ เห็นดอกออกมาบ่ สนั่นเลยนะครับพี่น้องครับ เนี่ย นะครับรูดใบเด็ดยอด นะครับ ได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับบ่มีคำว่าเสียประโยชน์นะครับพี่น้องครับนี่ ฝรั่งกิมจูเราจะควบคุมทรงพุ่มนะครับเนาะ กะบ่าวทัดกะ ศึกษาคือกันกับพี่น้องนี่แหละครับศึกษามาจากหลายๆสวนนะครับเนาะ ไปหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับก็ศึกษานำเจ้าของสวนแน่นะครับ ศึกษาโดยตนเองแน่บ่ได้เก่งมาแต่ไสเด้อครับพี่น้องเด้อ ก็อาศัยศึกษาแล้วแล้วมาบอกต่อนะครับเนี่ย บอกก็บอกในช่องเจ้าของดอกนะครับบ่ได้ไปอาศัยช่องผู้อื่นบอกดอกนะครับนี่ครับพี่น้องครับเด็ดยอดเลยนะครับเนี่ย ถ้าเฮาบ่เด็ด พี่น้องครับมันก็จะยาวเคเลดเคเลดเคเลดออก ภาษาอีสานเนาะ <laughs> กินกับป่นได้พี่น้อง ถ้ากินกับป่นได้เอาไปกินเด้อครับเด้อเสียดายมันอย่าไปถิ่ม แต่มันกินบ่ได้ครับพี่น้องครับเนาะกินไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องทิ้งนะครับ ถ้ากินได้เอาไปกินแล้วนะครับเนี่ยมันงามมันก็ต้องทำใจนะครับเด้อ ถึงจะงามแค่ไหนก็ต้องทำใจเด็ดยอดนะครับมันเด็ดยอด นี่ครับว่าถ้าเด็ดถิ่มเบิดแล้วครับพี่น้องครับ บ่แม่นเด็ดย้อนความมักย่องเลยก็คือ จะจงไว้ แนวนี้เหลือไว้แนวนี้นะครับเพื่อที่จะ เด็ดยอดให้พี่น้องได้เห็นนำนะครับเนาะ ครับก็เกิดประโยชน์นะครับ ได้บุญนำนะครับพี่น้องครับสำหรับท่านใดผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นเข้ามาเบิ่งส่องเฮาเพิ่นเห็นว่า เฮ็ดแล้วไปเฮ็ดตามโอ้ยเขาท่า นะครับพี่น้องครับเฮาก็พลอยได้บุญไปนำได้ล่ะนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ แตกแขนงใหม่ออกมาติดดอกเต็มแนวนี้เฮาก็เด็ดยอดนะครับเด็ดยอดเพื่อสร้างตาดอกนะครับ เพื่อให้ สารอาหารไปเลี้ยงดอกเลี้ยงผลผลิตนะครับถ้าจะเอาผลผลิตนะครับ การที่เราไม่เด็ดยอดนะครับบ่าวทัดก็มีขอเปรียบเทียบให้เบิ่งอยู่นะครับเด้อ ไปกันเลยนะครับย่างไปนำกันนี่แหละ นี่ครับพี่น้องเขาบ่เด็ดยอดนะครับเด้อ ถ้าเขาบ่เด็ดยอดขึ้นยาวเคเลดเคเลดขึ้นจังซี่เลยท่วมหัวแล้วนะฮะต้นนี้ อันนี้ก็เอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับให้พี่น้องเบิ่งได้หูได้เห็น อันนี้บ่าวทัด ครบกำหนดฉีด เลยนะครับเด้อฉีดน้ำยาฉีดน้ำมักแล้วแต่ว่าบ่าวทัดบ่ฉีดนะครับเพราะว่า หลังจากฉีดไปช่วงที่แล้วนะครับรอบที่แล้วนี่ครับตายเต็มเลยครับพี่น้องครับเพียอ่อนนะครับ พอเพียอ่อนตายเต็มนะครับตายเบิดแล้วนะครับยอดที่แตกออกมาใหม่ก็ไม่มีเพียอ่อนนะครับเนาะ เห็นไหมนะครับแต่เริ่มมีแล้วครับเริ่มมีแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มมีมาใหม่แล้วนะครับเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่นะครับนี่คือเพียอ่อนนะครับเด้อ เพียอ่อนเริ่มมาแล้วนะครับที่แรกว่ามันบ่มีครับพี่น้องครับ นี่แหละอันตรายหลายนะพี่น้องครับอย่าประมาทนะครับเด้อเพียอ่อนดูดกินน้ำเลี้ยงจะทำให้ใบเรานะครับ มีปัญหานะครับเด็ดทิ้งเลยนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ เด็ดทิ้งแบบนี้นะครับทำการ ฆ่าเสียนะครับพี่น้องครับยองแนวนี้แหละ ถ้าเพียอ่อนดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับใบของเฮาก็จะเป็นตำหนิแนวนี้นะครับเป็นตำหนิแบบนี้นะครับ ก็จะมีตำหนิแบบนี้อันตรายมากครับพี่น้องครับ อย่าให้ขึ้นนะครับเด้อพี่น้องครับ ถ้าเฮาเบิ่งแล้วยอดบ่งามใบบ่งามเฮาก็เด็ดนะครับพี่น้องครับเด็ดช่วงไม่สวยออกเลยนะครับเนี่ย หักออกเลย ย่างในหัวในสวน ถือกรรไกรครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่าวทัดมาให้น้ำทุเรียนให้น้ำกล้วยหอมครับพี่น้องครับมื้อนี้ แล้วก็ให้น้ำพุทราต้นน้อยฟังโน้นน้ำนะครับ บ่ได้ตั้งใจมาเด็ดให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าถือ โทรศัพท์มานำก็เลยจับขึ้นมาถ่ายทำเลยนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าติดผลผลิตแบบนี้ลูกไม่มีตำหนินะครับลูกเขียวลูกสวยลูกเลื่อมมองๆนะครับพี่น้องครับ เขาก็เริ่มห่อเลยอีกประมาณ จัก3 มื้อ 4 มื้อเขาจังห่อครับพี่น้องครับนี่ สวยนะครับเด้อ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับสวย นะครับห่อเป็นขาวๆแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ ฝรั่งกิมจูนี่พี่น้องครับเป็นอันใดที่ท่านกินท่านอยากแล้วก็ออกอยู่ทั้งปีเลยนะครับเนาะต้องขยันเด็ดยอดแล้วก็ ต้องขยันฉีดน้ำหมักครับพี่น้องครับกันพวกเพียอ่อนนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็ เนี่ยเด็ดไปได้ประมาณ 2-3 มื้อแล้วล่ะนะครับก็เด็ดไปเรื่อยๆนะครับเด็ดเพื่อที่จะให้ ดอกอวบอึมนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่เด็ดมันก็ไม่อวบไม่อึมนะครับพี่น้องครับไม่ติดลูกนะครับเนาะ ต้นซ้ำนี่ก็ไว้ผลผลิตได้แล้วครับพี่น้องครับ สำหรับ ฝรั่งกิมจูนะครับเนาะ บ่าวทัดปลูกบ่ได้ปลูกต้นสูงต้นใหญ่เด้ปลูกต้นน้อยๆนะครับพี่น้องครับนี่ อีก3 วัน 4 วันก็ได้ห่อแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับถ้าจะห่ออย่างน้อยๆต้องให้ลูกโตขนาดนี้นะครับเด้อ นะครับโตขนาดนี้ก่อนค่อยห่อนะครับ เวลาห่อพี่น้องก็เบิ่งน้ำว่าหน่วยมันงามบ่นะครับคันหน่วยบ่งามบ่ต้องเสียดายครับพี่น้องครับเด็ดถิ่มเลย เด็ดทิ้งเลยนะครับถ้าห่อแล้ว เวลาลูกโตมาแล้วมันไม่สวยนะครับพี่น้องครับ ผมเห็นบางคลิป เพิ่นซื้อถุงมาห่อนะครับเป็นถุงกระดาษนะครับ เป็นกระดาษ ที่ คล้ายๆกับกระดาษ คล้ายๆกับกระดาษใส่พวกน้ำ กาแฟครับพี่น้องครับกาแฟเย็นจังสันนะครับเอามาห่อเลยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าไม่ผ่านนะครับเด้อพี่น้องเด้ออย่าทำแบบนั้นนะครับไม่ใช่นะไม่ถูกนะครับเนาะ เวลาเราแกะออกมาก็จะไม่สวยนะครับต้องใช้ถุงด้วยนะครับต้องใช้ถุงด้วย ถ้าไม่ใช้ถุงมันจะไม่สวยนะครับพี่น้องครับต้องใช้ถุงแบบนี้นะครับ ต้องใช้ถุงนะครับถุงตราอะไรก็ได้ขอให้เป็นถุงนะครับ ถุงขาวถุงใสแบบนี้นะครับลูกก็ต้องเป็นลูกขนาดนี้นะครับ อันนี้ห่อมาได้ประมาณ 4-5 มือแล้วนะครับโตแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็นะครับ โตแล้วสำหรับลูกนี้นะครับพี่น้องครับนี่บ่าวทัดลืมห่อหาบ่พอหาบ่เห็น ครับพี่น้องครับนี่อุ้ย สิได้ห่อได้นี่พี่น้องครับ ลูกงามนะครับเด้อ ลูกสวยนะครับ พี่น้องครับ ปลูกง่ายติดเร็วได้ผลผลิตเร็วตอบโจทย์สำหรับมือใหม่นะครับเนาะ กำลังมองหาการเกษตรอยู่นะครับ ฝรั่งกิมจูหรือพุทราสามรสยอดฮิตนะครับพี่น้องครับปลูกติดเร็วนะครับ ได้ผลผลิตเร็วตอบโจทย์ภายใน1 ปีนะครับไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับพี่น้องครับ ภายใน1 ปีเนี่ยหมายถึงภายในรอบปีนะครับหรือภายในปีนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวทัดสิพามาห่อ2 หน่วย 3 หน่วยนี่นะครับเนาะ เอ๊ะแต่ว่าเสียดายมื้อนี้บ่ได้เอาขากล่องมานะครับ แต่ก็จะห่อนะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อ วางกล่องแป๊บนึงสิห่อนะครับพี่น้องครับห่อเอา2 ลูกเลย ห่อ2 ลูกนี้ใส่กันเลยนะครับ วางกับดินจังสีเลย ยังไงยังไงอยู่โคนต้นก็ต้องโตดีอยู่แล้วนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ลำต้นนะครับพี่น้องครับไม่ต้องห่วงโตดีอยู่แล้วนะครับ หักส่วนเกินออกไปนะครับพี่น้องครับ หักส่วนเกินออกไปแล้วก็ลูดใบทิ้งนะครับนี่ครับ แล้วก็ห่อนะครับอ่ะเดี๋ยวจะห่อให้เบิ่ง ห่อแล้วพี่น้องครับแต่ตอนนี้เอากระดาษ มาสวมเขาซื่อๆครับพี่น้องครับยังไม่ได้ ทำการห่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือเอาแม็กมาติดด้วยนะครับเอาแม็กมาหนีบ ก็เหลืออีก2ลูกด้านล่างนะครับ พี่น้องครับ ใหญ่เด้อครับ2ลูกนี่ใหญ่เด้อครับเด้อ ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตห่ออีกด้วยนะครับ ห่อเสร็จแล้วทีนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีก็คือ กระดาษข้าวมันไก่ สามารถหาซื้อได้นะครับ ตามท้องตลาดนะครับเนาะ กระดาษห่อข้าวมันไก่นะครับ พี่น้องเด้อ เพิ่นจะเคลือบสารมาอย่างดีแหละนะครับ พี่น้องครับเขาเคลือบสารมาอย่างดีเลย ก็น้ำเปียกก็ไม่ขาดนะครับ โดนแดดก็ไม่ผุไม่ กร่อนนะครับ พี่น้องครับ สามารถห่อได้2รอบถึง3รอบเลยนะครับ พี่น้องครับนี่ อันนี้ก็ สามารถนำเอามาใส่คือเก่านะครับ พี่น้องครับ เป็น กระดาษที่ผ่านการใช้มาแล้วรอบหนึ่งนะครับเนาะ เนี่ยครับพี่น้องครับดังครอบแคบครอบแคบจังสีเลยนะครับทนแห้งนะครับเด้อ เหมาะสำหรับห่อฝรั่งลูกสวยมากนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ กระดาษห่อข้าวมันไก่จะมีเคลือบสารด้วยนะครับ พี่น้องครับ ก็จะคล้ายๆกับสารอะคริลิกนะครับ พี่น้องครับ เนี่ยครับ มันจะโดนน้ำแล้วบ่เปียกนะครับ พี่น้องครับโดนแดดก็ไม่ผุไม่ก่อนนะครับเนาะ ไม่ขาดนะครับ จนกว่าเราจะฉีกถึงจะขาดนะครับ อันนี้หมายถึงเขาเริ่มใส่รอบแรกพอรอบนานๆไปมันก็จะเริ่มเหลืองแนวนี้นะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อีกนะครับเด้อ เดี๋ยวก็จะห่อนะครับ พี่น้องครับจะขออนุญาตห่ออีกนะครับ ขออนุญาตห่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ใช้ถุงห่อแล้วก็ต้องใช้กระดาษห่อแบบนี้นะครับเนาะอันนี้คือการห่อคร่าวๆไว้ก่อนครับพี่น้องครับ เข้ามาเห็นรอบหน้านะครับเขาจึงถือแม็กมานำมาหนีบอีกเทื่อนึง ตามจริงตัวนี้ต้องขยายถุงนะครับเอ้ยไม่ใช่ต้องขยายกระดาษเพราะว่ามัน2ลูกนะครับ เวลามันโตขึ้นมาแล้วมันล้นกระดาษนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้นะครับฝรั่งกิมจูในพิจารณาเจ้าของรถ ปลูกง่ายปลูกง่ายมากนะครับปลูกง่ายดูแลง่าย ใส่แค่สูตรเสมอนะครับ เลี้ยงลำต้นนะครับ สูตรเสมอ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับพี่น้องครับเท่าๆกันนะครับเด้อให้ใส่เท่าๆกันนะครับ สำหรับปลูกฝรั่งกิมจูนี่ปลูกง่ายนะครับ ดูแลง่ายใช้ปุ๋ยสูตรเดียวจบนะครับ จะใช้สูตร 15 15 นะครับ ในช่วงแรก ก็ดีนะครับ 2-3 เดือนแรกนะครับ หลังจากนั้นไปก็สูตร 16 16 ตลอดเลยนะครับ พี่น้องครับ ใช้ปริมาณเพิ่มขึ้นตาม ทรงพุ่มนะครับพี่น้องครับ ตามลำต้นเลยนะครับ พี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ อุ้ยตัวนี้ผมไว้ลายแห้งเด้อพี่น้องเด้อนี่ยังห่อบ่เบิดอีกอยู่ นะครับไว้ลายเด้อครับเด้อตัวนี้เด้อ ไว้หลาย นะครับพี่น้องครับต้นนี่สิ ที่บ่าวทัดทำการ รูดใบพอรูดใบผ่านไปสักประมาณ2 เดือน เนี่ยครับผลตามมาก็คือ แตกยอดแตกใบนะครับ แตกดอกนะครับ ก็เป็นอะไรที่ สุดปลื้มนะครับสุดปลื้มแห้งนะครับนะนี่ครับพี่น้องครับ ไอ้ที่ห่อไปก็ห่อก่อนนะครับไอ้ที่ห่อก่อนก็ห่อไปนะครับเนาะ นี่ครับ เพียบ เวลาทำสาวฝรั่งกิมจูเฮ้ยทำสาวพุทราเราก็มาทำฝรั่งกิมจูต่อนะครับ เห็ดกับหัวกับสวนเฮาวนไปนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ได้11 เดือนแล้วนะครับฝั่งนี้ได้3 เดือนกว่าแล้วนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับตัวนี้เบาทัดไว้ ถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วเนี่ยนะครับใน2 ลูก3 ลูก4 ลูก 5 ลูก6 ลูก7 ลูก8 ลูก9 ลูก ต้นน้อยๆเนี่ยพี่น้องครับเนี่ยต้นเนี่ย เท่านี้ก่อย ครับพี่น้องครับเนี่ยต้นเท่านี้ก่อยเนี่ย เดี๋ยวจะลองประสิทธิภาพ จะเป็นยังไงนะครับ ผ่านไปอีก2 เดือนนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้องครับมันสิรอดบ่ แล้วก็ลูกมันจะโตบ่นะครับ บ่าวทัดก็ให้น้ำนะครับให้น้ำเป็นสายน้ำหยดนะครับนะ เป็นสายน้ำหยดก็จะชุ่มนะครับชุ่ม ก็จะหยดติ้งติ้งเบิดมือแล้วครับพี่น้องครับเปิดสักประมาณมือละ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะครับ ก็3 วันเปิดครั้งนะครับเนาะ บ่าวทัดบ่ได้ใส่ฟางคุ้มนะครับนะไม่จำเป็นเพราะว่าเรามีน้ำระบบน้ำเพียงพอนะครับ เพื่อที่จะให้แสงแดดนะครับได้เผาผลาญ โคนต้นนะครับเนาะไม่ให้มีพวกเชื้อรานะครับ แล้วก็ ใต้โคนต้นเราก็มี มูลสัตว์นะครับพี่น้องครับเป็นขี้วัวนะครับเนาะ จะให้น้ำ3 มื้อให้เท่านึงครับพี่น้องครับเพราะว่า ระบบน้ำหยดมันชุ่มนานนะครับเนาะมันชุ่มลงลึก เขาให้ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยก็ลงไปเมตร2 เมตรแล้วครับพี่น้องครับ ระบบรากก็จะได้หากินลงลึกได้นะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ติดลูกแล้วเนี่ยก็จะเริ่มห่อแล้วพรุ่งนี้นะครับพี่น้องเนาะ เด็ดนะครับเด็ด อ่ะโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้เกี่ยวกับฝรั่งกิมจูนะครับ เกี่ยวกับฝรั่งกิมจูโดยตรงนะครับเนาะ กะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเอาทัดสีน้ำยังมาฝากมาตอนอีกก็จังค่อยติดตามกันไปนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อยู่ในหัวในสวนนะครับ ไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ก็จะทำในรั้วในสวนไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองครับพี่น้องครับกล้วยหอมทองพันแขนทองนะครับเด้อ กล้วยหอมทองพันแขนทองนะครับพี่น้องครับ กล้วยผมหักครับพี่น้องครับลืมแนมไปเบิ่ง โอ้ยไปแนมไปบานนี้หักแกเลยพี่น้องปะไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับกำลังว่าจะมาถ่ายต้นนี้เบิ่งแนมมามันหักครับพี่น้องครับโอ้ย กล้วยหักครับพี่น้องครับมันหนักคืออะไร เอา แล้ว เกือบถึงต้นทุเรียนครับพี่น้องครับโอ้โหอะไรวะ กล้วยหักพี่น้องครับมันเครือใหญ่บ่ มองกันดูมันใหญ่ส่ำไหนโอ้มันพอตัดแล้วตัวนี้ มันพอตัดแล้วตัวนี้พี่น้องครับ หน่วยงามนะครับเด้อ โอ้โห ผ่านเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยเสียดายเด้คือหักไว้เถอะเนาะ กะบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับก็จะรอให้มันแก่ก่อนจึงจะตัดเนาะ นะครับ แต่ว่า มันก็ตึงแล้วได้ครับพี่น้องครับนี่มันตึงแห้งแล้วได้ดิถือว่าลูกมันกลมแล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่าลูกกลมแล้วนะครับพี่น้องครับ ถือว่าลูกกลมแล้ว ถ้าเขาจะตัดไปบ่มตอนนี้ก็บ่เสียหายครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่าวทัดอยากให้มันสุกค่าเครือเนาะ อยากให้มันสุกค่าเครือซะมากกว่าครับพี่น้องครับอู้แต่ว่าเดี๋ยวเรามาหื้อถุงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู หื้อให้แหน่ อู้งามแห้งเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยหอมทองพันแขนทองครับพี่น้องครับ นี่นะครับได้ต้นอ่อนนะครับเด้อ หนอกกล้วย โอ้โห อุ้ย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  อุ้ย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 พี่น้องครับ อุ้ยงามแห้งเด้อ งามแห้งงามแห้งพี่น้องหน่วยใหญ่แห้งหน่วยงามนะครับ หน่วยใหญ่หน่วยงามมาก แต่ว่าเสียดายครับพี่น้องครับเบ้าทัดคำไว้ ใส่ไม้ค้ำพี่น้องครับใส่ไม้ค้ำมันหักมองข้อพับพอดีเลยพี่น้องครับนี่ หักมองข้อพับเลยโอ้โหอะไรวะ เฮาบ่ตัด ได้บ่นอนี่นอ พี่น้องครับ เฮาบ่ตัดได้บ่ครับพี่น้องครับลูกงามๆนะครับเด้อเต็งแห้งเพราะว่า ใส่ปุ๋ย ตลอดนะครับก็จะใส่ปุ๋ยตลอด ย้ำ ขอย้ำนิดนึงนะครับปลูกกล้วยหอมอย่าให้มันลูกใหญ่แห้ง ถ้าลูกใหญ่แห้งนึงมันขายยากครับพี่น้องครับถ้าเราจะส่งเข้าท้องตลาดนะครับ หรือพ่อค้าคนกลางหรือส่งเข้าโรงงานนะครับมันส่งไม่ได้นะครับให้ลูกเท่านี้พอดีพอนะครับพอดีงามเลยครับพี่น้องครับนี่ พอดีงามนะครับเด้อ ให้ลูกซ้ำนี้พอดีงามเพราะว่ามันจะ เท่าๆกับลูกที่ เท่าๆกันกับกล้วยเซเว่นเนาะ ถ้าใหญ่กว่านี้มันว่างามครับพี่น้องครับแต่บอกไว้ก่อนว่ากล้วยนี่หอม แซ่บหวาน บอกไปก่อนว่ากล้วยต้นนี้เป็นกล้วยหอมทองที่สุดยอดแห้งนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัดเคยกินแล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวทัดสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวลงใส่ภาพประกอบ ถ่ายรูปนิ่งไว้ได้ ครับพี่น้องครับหน่วยงามนะครับเด้อ ลูกงามนะครับลูกสวยมาก เครือไม่ยาวช่างมันขอให้ลูกสวยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้นเฮามันบ่สมบูรณ์แห้งเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ กินน้ำนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวทัดสิทำการตัดนะครับเด้อ โอ้โห